วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมหรือจะเรียกว่าซอฟต์แวร์ที่สามารถช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น ในปัจจุบันถ้าต้องทำรายงานส่วนใหญ่คงจะคิดถึง Excel เพราะเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีแม้จะต้องทำซ้ำเดิมๆทุกๆวันทุกๆเดือน แต่ตอนนี้มีเครื่องมือที่จะช่วยเราไม่ต้องทำงานซ้ำๆแล้วเราอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไรถ้าอยากรู้ก็มาฟังกันต่อนะ โปรแกรมตัวนั้นก็คือ PowerQuery ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ add in ได้ใน Excel แต่ถ้าเป็น Excel เวอร์ชันใหม่ๆก็มีให้มาแล้ว สามารถใช้ได้เลยแล้วโปรแกรมตัวนี้ช่วยอะไรเราได้บ้างละ หนึ่ง ช่วยแก้ไขข้อมูลจัดเตรียมข้อมูล สอง ช่วยในการดาวน์โหลดข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เรามาคุยรายละเอียดกัน อย่างแรกคือช่วยจัดรูปแบบข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่เอาไปทำรายงานต่อได้ง่ายๆ เช่น ข้อมูลที่ได้มาอาจจะอยู่ในรูปแบบที่ยังไม่สามารถเอาไปทำตารางหรือกราฟได้ ปกติเราก็จะมาจัดรูปแบบก่อนโดยใช้คำสั่งหรือสูตรต่างๆใน Excel หรือบางคนไม่รู้คำสั่งหรือสูตรเยอะมากก็อาจจะใช้ Copy Paste แบบนี้กันไป ซึ่งเราก็ไม่รู้สึกว่ายังไงเราทำได้เพราะเราทำจนชินแล้วไม่ยากเลย แต่เราลืมคิดไปหรือเปล่าว่ามันเสียเวลาหรือถ้าข้อมูลของเรามาจาก Excel ที่มีคนทำมาให้หรือแม้จะมาจากระบบที่ไม่ใช่ Master Data คือเป็นข้อมูลที่เป็นการบันทึกเอง เช่นคำอธิบายรายการใน อี อาร์ พี เมื่อได้ข้อมูลมาการบันทึกรายการในเรื่องเดียวกันตัวอักษรอาจจะเป็นตัวพิมพ์เล็กบ้าง ตัวพิมพ์ใหญ่บ้าง หรือมีการเว้นวรรคบ้างไม่มีบ้าง แบบนี้โปรแกรมนี้ก็สามารถช่วยได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราสามารถกำหนดรูปแบบให้มีบันทึกรายการที่เป็นรูปแบบที่แน่นอนก็จะดี เรื่องต่อไปคือการเอาข้อมูลจากหลายๆไฟล์มารวมกัน ไม่ว่าเอามารวมทั้งหมดหรือเอาบางเรื่องมารวม ปกติถ้ารวมทั้งหมดเราก็ Copy Paste มาต่อท้าย แต่ถ้าเอามาบางเรื่องเราก็อาจจะใช้คำสั่ง VLOOKUP ใช่ไหม แต่ตัวโปรแกรมนี้ช่วยเราได้โดยไม่ต้องมาทำซ้ำทุกวันหรือทุกเดือน หรือการโหลดข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาใช้เช่น จากเว็บไซต์จากระบบ อี อาร์ พี ก็สามารถที่จะสั่งให้โหลดมาได้ และสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลา กล่าวคือถ้าข้อมูลในเว็บไซต์หรือ อี อาร์ พี มีการเปลี่ยนแปลงเราแค่กด Refresh ข้อมูลก็จะอัปเดตให้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอีก ถ้ามีเครื่องมือที่จะมาช่วยเราแล้วเราไม่ลองดูหรือ งานที่เราทำจะได้ไม่ต้องทำซ้ำๆ และต้องทำงานดึกๆกันอีก อยากชักชวนให้มาลองใช้ดูนะคะ เพราะโปรแกรมตัวนี้ไม่ยากมีหลายๆคำสั่งที่เหมือนหรือคล้าย Excel และยังสามารถใช้ร่วมกับ Excel ที่เราถนัดได้ด้วยอย่าคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนเพราะ Excel ที่เราทำไว้มันดีแล้ว แต่อยากให้คิดกันใหม่ว่าถ้าเราเริ่มทำใหม่ครั้งเดียว แต่ลดเวลาการทำงานของเราไปได้นาน จะคุ้มค่ากว่ากันไหมทำงานเยอะไม่ใช่เรื่องที่ถูกทำงานอย่างฉลาดเป็นเรื่องที่ดีกว่า นักบัญชีต้องทำงานน้อยลงแต่มีประสิทธิภาพดีขึ้นให้ได้ แล้วมาตามตอนต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ